ครับสวัสดีครับพี่น้องมิตรหมอแคนแฟนหมอลำทุกผู้ทุกคนครับพบกับทิวลี่คนไม่ขาดแคนครับพี่น้องอ่ะจันจั่วเข้ามาละเด้อครับ ใกล้สิเบิดแล้วลายหลักของเฮานะครับพี่น้อง อย่าเฝ้าอย่าฟังเด้อให้กลับไปเขี่ยวให้กลับไปทบทวน ที่ทิวลี่ได้สอนมาตั้งแต่ต้นคันผู้ใดบ่ทันได้เข้าใจนะครับอย่าลัดขั้นตอนเด็ดขาดครับพี่น้องเพราะฉะนั้นมันสิบ่เป็นไงมันสิยากนะครับ อ่ะลายนี้เป็นลาย ที่คนบ่ค่อยได้นิยมเล่นนะครับเป็นลายเซนะครับ ซึ่งเป็นลายทางยาวนะครับติดกี่สูตร เสียงทีฝั่งขวานะครับ เสียงทีสูงฝั่งขวาแล้วก็เสียงมีนะครับ ทีกับมีนะครับเป็นเสียงเสียบซ้ำนี่นะครับ เวลาจากนะครับทีมีเลลาซอน คืออย่างเสียงทีมีไว้นะครับเวลาจาดลงไปหุบเทียแรกก็คือทีมีเลลาซอน เงือกขึ้นง้างมือขึ้นให้มันเหลือแค่ขีสูตรติดขีสูตรไว้แล้วก็ติดเสียงมีข้างซ้ายอย่างเดียวนะครับ จาดนะครับเทวลีสิปล่อยฟังก่อนเกิน ประมาณนี้นะครับลายเซเป็นลายทางยาวครับพี่น้องทิวลีสิพาอ่านโน้ตก่อน โอ้ เจ็บตา มีซอนลาทีลาซอนมีมีซอนลาทีลาซอนมีขันแม่ลายใหญ่กันลาโดเลมีเลโดลาลาโดเลมีเลโดลามันสิคอยซอยโน้ตลงมาเรื่อยๆนะครับพี่น้องแต่ว่าขันลายเซมันสิว่ามีซอนลาทีลาซอนมีมีซอนลาทีลาซอนมีลามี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 ซอนมีเลซอนเลมีลามีซอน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 ลา ซอนทีลาซอนมีลามีซอน ลาซอนมีลามีซอนมีลาเอาไหมนะครับ วัดโมนี้ลามีซอนมีลามีซอนมีลามีซอนมีลามีซอนลาซอนทีลาซอนมีลามีซอน ลาซอนมีอันนี้คือเกินนะครับ ลามีซอนลาซอนทีลาซอนมีลามีซอนลาซอนมี มีสิแทนเสียงลาเด้บาดนี่มันสิกลับกันเด้บาด มีนี่สิแทนเสียงลาครับพี่น้อง มีนี่แทนเสียงลาคันแม่นลายใหญ่นะครับ นะบาดนี้เกินผ่านไปแล้วนะครับ มาดีเดินมานี้ครับพี่น้อง ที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 เลที ทีเลลาสนอกเอาไหมครับพี่น้อง เห็นเครื่องหมายนี่เนาะ เครื่องหมายเสลือก็คือไปเสียงเดียวกัน ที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 เลลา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  ว่าจังสิมันสิบ่ได้ทำเนียงบาดนี้ฟังเสียงแคน เสียงที่อยู่แต่ว่าเป่าแค่ลูกเสพมัน เล่นเสียงสูงอย่างเดียว เลลานะ ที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 เลลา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 ลาซอนมีลามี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 ซอนมีเลมีซอนมีเล เลมีซอนมีลามีซอนมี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 เลซอนเลมีลามีซอนมีเลซอนเลมีมันบ่มีหยังหลายลายเซมันบ่มีลูกเล่นหลายนะครับมันสิเป่าง่ายอยู่ เพียงแต่ว่าปิดเสียบซ้ำนี่แล้วก็ แล้วนี่แล้วนี่ดีดีเด้อนี่ลามีซอนมีเลมีซอนมีลามีซอนมี เลมีซอนมีลามีซอนมีเลมีซอนลามีลาซอนลามีซอนลามีลาซอนลามีซอนลามีลาซอนลามีซอนลาทีลาเลลาทีซอนลาเอาโน้ตลายใหญ่มาว่าเลย ผู้ใดเป่าลายใหญ่ได้ลายเซก็สิเป่าได้ มันคล้ายๆกันนะครับเพราะฉะนั้นทิวลี่สิบ่สอน รายละเอียดคักนะครับโน้ตมันท่องง่ายๆทีละเลนะครับ ฮอดนี้เนาะทีละเลละทีซอนลาทีละเลละทีซอนลามีลาซอนลา มีลาซอนลาลามีซอนลามีลาซอนลาลามีลาซอนลาลามีซอนลา มีลาซอนเอาไหมครับ ขออภัย ฮอดหม่องนี้เนาะมาหัน ลาทีซอนลา ทีลาเลลาทีซอนลามีลาซอนลาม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 ีซอนมี ลามีซอนมีลามีซอนมีลามีซอนมีลามีซอนลาซอนที ลาซอนก็คือเกินครับอันเดียวกันกับเกินนะครับลามีซอนมีลามีซอนลาซอนทีลาซอนมีลามีซอน ลาซอนมี ซอนทีลาซอน มีอยู่ซ้ำนี่เบิ่งทิวลี่สิพอตามพี่น้องจำได้แล้วเนาะ บ่หาตาไปจำมันมากไปจำเบิดนะครับลายนี้เอาแค่ใจหลักๆมันบานที่นี่เดาเลยบานนี้ เบิ่งลักษณะการเดามันก็ซ้ำไปซ้ำมาบ่มีลูกเล่นหยังหลายเลยครับลายนี้ เนี่ยบ่มีหยังหลายครับมันก็ซ้ำไปซ้ำมาเลยอยู่ในนี่ บ่มีหยังหลาย บานที่นี่มาจำเอาคักๆมันท่อนนี้เด้อ เนี่ยมาจำเอาคักๆมันท่อนนี้บาดนี้ นี่ ลามีซอนลา ลามีซอนลาซอนทีลาซอนมีลามีซอน ลาซอนมีอยู่ซ้ำนี่แหละครับพี่น้อง เป่าลามีซอนมีลามีซอนมีก็เป็นแล้วเขียนลายเซเพียงแต่ว่าเสียงเสพมันซอยเฮาไว้แล้ว ลายนี้บ่มีหยังครับพี่น้อง ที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 เลลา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 ลาซอนมีลามีซอนมีลามีซอนมีลามีซอนมีตรงเป๊ะคือเก่าคันเป็นเคาะจังหวะใส่ก็ได้นะครับ ลองฝึกเบิ่งเพราะว่าเฮาฝึกมาแล้วที่จริง ทิวลีบ่จำเป็นต้องมาสอนฮอดพี่ซ้ำเด้เพราะว่าสอนอ่านโน้ตแล้วบัดคันอ่านเป็นปั๊บมันบ่ยากจังเม็ดครับพี่น้อง โอเคครับพี่น้อง หวังว่าคงสิได้ประโยชน์บ่น้อยก็หลายจันจ่อเข้ามาแล้วลายมื้อนี้มันบ่มีหยังนะครับ แล้วก็มันอ่านยากโน้ตยากแต่ว่าใครแน่ลายเซมันคล้ายๆลายใหญ่เลยบ่ยากบาดนี้ปัญหาหนักเลยลายสุดท้ายบาด ลายสร้อยได้ครับพี่น้องก่อนสิเข้าขั้นสรุปก่อนสิสรุป ลายแขนต่างๆที่เหลือลายสุดท้ายของ6ลายหลักนะครับ เป็นลายสร้อยอ่ะ ฝากติดตาม EP ต่อไปลายสร้อยนะครับขอบคุณและสวัสดีครับ